สวัสดีอาจารย์แล้วก็ทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ผมนายธนิก วรรณเสวตรหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปด วันนี้ก็จะมานำเสนอหัวข้อเกี่ยวกับคณิตศาสตร์กับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งผมได้ยกเรื่องของตรีโกณมิติมานำเสนอในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ทุกคนก็น่าจะคุ้นชินกันดี เพราะก็เป็นหัวข้อที่ได้ร่ำเรียนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้นนะครับ แล้วไอ้หัวข้อที่เราร่ำเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนั้น จะเอามาใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันได้ยังไง วันนี้ผมจะมานำเสนอให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดถึงความหมายของตรีโกณมิติก่อนนะครับตรีโกณมิติคืออะไรตรีโกณมิตินะครับก็คือสาขาคณิตศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมุมและด้านของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งใช้เป็นพื้นฐานในการคำนวณอัตราส่วนตรีโกณมิติ ซึ่งก็จะเห็นตามรูปนะครับ เราก็จะมีสามอย่างที่สำคัญก็คือ sin cos tan โดยตรีโกณมิตินะครับ ก็จะมีการประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวางในหลากหลายสาขานะครับ อย่างเช่น วิศวกรรมศาสตร์ ดาราศาสตร์ แล้วก็การสำรวจนะครับ ซึ่งตรีโกณมิตินะครับ จะมีสูตรที่สำคัญอยู่หนึ่งสูตรนะครับ ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองโดยกำหนดให้ a และ b คือด้านประกอบมุมฉาก และ c ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองครับ ขอขออนุญาตนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เราจะมายกตัวอย่างการใช้สูตรตรีโกณมิติให้ดูกันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมจะกำหนดให้ด้านประกอบมุมฉากสองด้านนะครับ ยาว แปด นิ้ว แล้วก็ สิบห้า นิ้ว แล้วผมก็จะหาด้าน C ว่า C นั้นยาวเท่าไหร่ ผมก็จะมาแทนในสูตรครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง a เป็นแปด b เป็นสิบห้าเท่ากับ c กำลังสองก็จะเป็นสี่สิบสี่บวกสองร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ เท่ากับ c กำลังสองก็จะได้ทำให้ได้ว่า c เท่ากับสิบเจ็ดนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะพูดถึงการประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนะครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าวิศวกรรมนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับโลกใบนี้นะครับ ซึ่งนักวิศวกรรมนะครับ ก็จะสามารถใช้ค่าแทนในการหาความสูงของวัตถุ เช่นตึกหรือเสาไฟฟ้าหรืออะไรสักอย่างที่สูงๆโดยที่เราไม่ต้องปีนได้ อย่างเช่นนะครับ ในตามรูปนี้เราจะหา h โดยที่เรารู้มุมมุมมาแล้วเราก็รู้ความยาวมาก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ทีนี้เราให้หาความตึกสูง เราก็จะสามารถใช้สูตรแทน สามสิบ เท่ากับ h ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งแทนก็คือ หนึ่งส่วนรูทสามเท่ากับ h ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ว่า h มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนรูทสาม ซึ่งถ้าตัดทอนออกมาเราก็จะได้เป็น ห้าสิบรูทสามนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังสามารถใช้ในการวัดมุมตกกระทบของแสงบนแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยนะครับ ซึ่งบาง บางมุมก็จะอาจจะทำให้ได้ประสิทธิภาพที่ไม่ดีที่สุด เราก็จะสามารถคำนวณเพื่อที่จะหา มุมตกกระทบที่ดีที่สุดเพื่อ เพื่อให้แสงบนโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถใช้งานได้ดีที่สุดนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็จะยังสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการจำลอง การเคลื่อนไหวของประชากรนะครับ และการ แพร่กระจายของเชื้อโรคในพื้นที่ต่างๆ ก็คือหมายความว่า เราก็จะสามารถเป็นทั้ง ภูมิศาสตร์ แล้วก็ การแพทย์ด้วยนะครับ อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปของ สุนัขจิ้งจอก แล้วก็กราฟของสุนัขจิ้งจอก และกราฟของ เอ่อ ตุ๊กแกนะครับ ซึ่งเราก็จะตามหาว่าในแต่ละช่วงนั้นเป็นยังไง ซึ่งเราก็จะสังเกตว่า บางช่วง สุนัขก็ดูสูงขึ้นมันก็จะทำให้แกะนั้นต่ำลง แต่บางช่วงแกะต่ำลงสุนัขก็จะมีค่าสูงขึ้น อันนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้ สมการฟังก์ชันโคไซน์เพื่อจำลองหาประชากรสุนัขจิ้งจอกในแต่ละเดือนได้นะครับ ซึ่งก็มีสูตรว่า ft เท่ากับ a cos bt บวก c ก็คือเป็นฟังก์ชัน t เท่ากับ a cos cos ของ bt บวกกับ c นั่นเองครับ โดยกำหนดให้ a คือ amplitude ครึ่งหนึ่งของความแตกต่างระหว่างค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของประชากร b คือความถี่ ซึ่งก็คือได้จากสองพายส่วนคาบเวลา และ c ก็เป็นเส้นกึ่งกลางก็คือค่าเฉลี่ยของประชากรนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรสักอย่างกลับไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ